อันนี้นะครับผลงานลุงวิทย์นะครับ ข้าวที่หุง เช็ดน้ำเสร็จแล้วครับ ผลงานออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจครับเพราะว่าไม่ไหม้ไม่แฉะ นะครับ แล้วก็เป็นเม็ดสวยครับ นี่แหละครับ ครั้งแรกที่เคยหุง ปกติก็หุงหม้อไฟฟ้าครับ ไม่งั้นถ้าออกมาไหม้นี่โดนประมาทน่าดูเลยครับโดนถล่มเลยครับ แล้วก็เม็ดไม่แฉะนะครับ อันนี้ก็ของ ต่อมาก็ <coughs> แกงเลียงของป้าเกียวครับ กำลังเดือดใหญ่เลยครับแกงเลียงของป้าเกียว หม้อใหญ่เลยครับป้าเกียวทำหม้อใหญ่ นี่ฮะข้างในสีสันสวยครับ แกงเลียง หม้อนี้ใหญ่เบอร์ใหญ่สุดของที่เอามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะตักแบ่งปันให้ FC รอบข้าง เอาทำอะไรอยู่ เอาอะไรอีกอ่ะ
เก็บถุง
เอาออกมาก่อนจะใส่นี้ยัง เดี๋ยวค่อยเตรียมมานี่
พูดไปคนเดียวก่อน
จะใส่นี่ยังจะใส่ให้ อะไรใบอะไรอะใบแมงลัก ใบแมงลักนะครับใส่ที่หลัง นอกนั้นใส่ไว้หมดแล้วครับ วันนี้ทำหม้อใหญ่เลยครับ แกงเลียงหม้อใหญ่ มีครบเครื่องเลยครับรสแซ่บรสอร่อย ของป้าเกียวก็ต้อง อร่อยอร่อย จะใส่ยังอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวกดเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน
เดือดยัง
เดือดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกดไอ้นี่ลงไปก่อน
กดอะไรอ่ะ
ที่มันลอยๆมันยังไม่สุก
เอาก็กดลงไปเลย หม้อนี้เบอร์ใหญ่ของป้าเกียวที่พกมาเลยครับเนี่ย ไว้สำหรับทำหม้อถ้าทำต้มอะไรก็หม้อนี้หม้อใหญ่
มันเป็นตูดของหม้อนึ่ง
แต่ว่า
มันก็ใหญ่แล้ว
พอหม้อนี้ก็สำหรับแต่งแบ่งปันไปรอบข้างเลยครับ แล้วก็แบ่งปันให้เด็กๆเจ้าหน้าที่ ทานมื้อเช้าด้วยครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใส่เลย นี่แหละครับเพิ่มสีสัน
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น
เพิ่มสีสันใบแมงลักเอ้ย
ใบ
เนี่ยลุงวิทย์ซื้อผิดนะเขาให้ซื้อ ใบแมงลักลุงวิทย์ก็ซื้อใบกะเพรามา
ใบแมงลักค่ะนี้
แต่อันนี้ถูกครับซื้อถูกครับใบแมงลักแล้วครับ เรียนรู้ไปก็ซื้อถูกขึ้นครับ
เสร็จแล้วจ้า
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วตักแบ่งปันได้แล้ว